Chopper มันไม่เหมือนวงการ
ก็คือส่วนของมันคือเสน่ห์มันอยู่ข้างทาง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลย ใช่เสน่ห์มันคือข้างทางเลย
ที่เราแบบว่าไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะฮะไม่งั้นชีวิตไม่มีสีสัน
ใช่อย่างโคตรเหมือนกัน ใช่ชีวิตไม่มีสีสัน
อันนั้น
แค่เราแค่อยากให้คนรู้จักวงการเรามากขึ้นครับ ประเทศไทยยังไม่มีสื่อที่รู้ว่าเฮ้ยค่อนข้างน้อยอยู่ที่คนจะรู้ว่าเรามีงานอะไรแบบนี้ที่ใหญ่คล้ายๆเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งอยากให้คนในประเทศได้รับรู้ว่าสังคมที่เราอยู่มันก็มีงานพวกนี้นะซึ่งมันไม่
ใช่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 มีงานเหมือนพวกคุณที่พวกคุณมีงานใหญ่ๆเลยเรามีช่างที่เก่งอยู่แล้วทุกผมก็รู้จักระดับโลกก็มีแล้วหลายๆคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่
ระดับโลกก็มี ซึ่งประเทศเราเนี่ยรถพวกนี้คือแม่งมองแล้วคือผิดกฎหมายอยู่แล้วฮะ
อ่า
รถเสียงดังทรง character คนขี่ก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะดูก้าวร้าวดูแบบไม่น่าเข้าหา
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเราอยากจะสื่อให้เห็นว่าเฮ้ยพวกเราแม่งคือมีแต่ความสนุกนะ
เนี่ยทำมาปีกว่าแล้วไม่เคยมีใครมีปัญหากันเลยนะโอเคทุกคนมาเจอไอ้ยกอดกันอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
เมื่อใช่เมื่อก่อนเจอกันจะกอดกันเรียกกันเข้าไปคุยเรียกกันเข้าไป
มีแต่จะแจกของให้กันด้วย
แจก ครับเมื่อก่อน
ใช่ครับแล้วแต่รสนิยมในการชอบในการเสพสบายๆครับในวงการ คือจะบอกเลยว่ามันคือเสน่ห์ของ chopper เลยครับมันคือการออกทริปของพวกเราครับเราจะไม่ได้ออกทีเดียวแบบเฮ้ย50คันออกไปมากกว่านั้นคนจะไปเจอกันที่กลางทางตลอดคือไปกัน10คนรถพังคันนึงเขาก็จอดรอ7ชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะครับตรงนั้นอีกชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือส่วนของมันคือเสน่ห์มันอยู่ข้างทาง
ใช่เสน่ห์มันคือข้างทางเลย
ที่เราแบบว่าไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะฮะ
ใช่อย่างมอเตอร์ไซค์มันก็คือความชอบของส่วนบุคคลใช่ไหมครับแต่ผมเหมือนผมโตมากับแฟชั่นที่มันเป็น culture ใกล้ๆกันอยู่แล้วครับผมชอบฟังแบบวงพังวงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเสื้อผ้าที่ตามมามันคือศิลปะ
ชีวิตมันต้องเดินด้วยความฝันว่ะประมาณนั้นไม่งั้นชีวิตไม่มีสีสัน
ใช่ใช่ใช่คนเหมือนกัน ใช่ชีวิตมีสีสันเรามีความชอบที่คล้ายคล้ายกันครับ
อันนั้น เราบอกเรามี5 คนในทีม
อ่ะเรามี 5 คนทุกคนจะมีความถนัดในแต่ละคนเหมือนเพื่อนมาคุยกันอะว่าเรามีฝันเหมือนกันว่าเฮ้ยเราอยากทำรายการมาผมแค่คิดกันไว้ว่าอย่างน้อยถ้าไม่มีใครดูพวกเราตอนแก่เราจะได้มีอะไรไว้ดูเองใช่
ก็มาดูกันเอง ประมาณ
นะครั้งแรกก็
คนก็งงนะว่า
งงครับ
ไอ้พวกมึงทำอะไรกันวะ
มันใช่คือไม่มีใครรู้จักเราครับเขาไม่รู้ว่าเรามารวมตัวทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ Wheel Spin ก็ออกมาในนามช่วยกันดันคนในวงการอยู่แล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกก็เช่นไปตามงานครับเฮ้ยเรามีแฟนคลับขนาดนี้เลยเหรอเวลาลงอะไรเนี่ยผมก็จะ tag ว่า location อยู่ปั๊มนี้นะ
มันก็มีคนมาหา
อ่ะ ก็มีคนมาหามันอบอุ่นดีนะมันรู้สึกว่าทุกคนรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของแบบว่า
ของเขา
ของเขาอะไรอย่างนี้
ใช่ครับแต่ส่วนมากผมก็นั่นแหละก็คนรู้จักเยอะขึ้น
นี่ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองชอบมอเตอร์ไซค์หรือเปล่ารวมเพื่อนกับเพื่อนขี่รถบ้านอ่ะสัก300โลอ่ะไปกลับอ่ะสนุกแล้วนะแค่นั้นก็สนุกแล้วนะใช่ไม่จำเป็นต้องมาลองอันนี้ก่อนลองแค่นั้นนะไปกับเพื่อนอ่ะ
ก็มันแล้ว ที่สิ่งที่อยากให้จำก็คือ อยากให้ จำในเรื่องของความสนุกมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
ความสนุกแล้วกับการให้แต่สิ่งที่เราได้มากกว่าเงินคือประสบการณ์
อ่า
แค่นั้นเลยฮะแล้ว
การทำ channel เนี่ยผมมองว่ามันเข้าถึงง่ายนะ แต่ก็เลยอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งคาดหวังกับมันเร็วเกินไปอย่างพวกผมก็ไม่เคยคาดหวังกับมันเหมือนกันจนมาถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบมาไงวะคือ10,000
ใช่
คนผมคิดว่าเฮ้ย
ก็สุดเท่านี้
พอแล้วแหละแบบว่าดีแล้วมันมีคนรู้จักเราคือในวงการ
สุดเท่านี้
chopper มันก็ไม่ได้กว้างมากอะเนาะใช่สำหรับ10,000
ไม่กว้างมากใช่ครับ
คนของสำหรับพวกผมตอนนั้นแบบเชี่ยสำเร็จแล้วว่ะไม่ได้หวังรายได้จากคนในวงการอยู่แล้วครับแค่เราแค่อยากให้คนรู้จักวงการเรามากขึ้นครับ เราอยากให้เขาดูรายการเราแล้วเขาได้
ภายนอก
connection อื่นไปเยอะแยะ อย่างเช่นที่ทำเบาะที่ทำรถไส้กรอกเนื้อหรือคนในวงการอะไรที่เรารู้จัก แล้วก็จะช่วยโปรโมททั้งหมดคุณทำอะไรมา เรา support ให้คุณได้ เราถ่ายคุณได้ เราช่วย present ให้คุณได้ ทุกอย่างคือผมไม่เคยคิด จะขอรายได้จากตรงนี้เลย
แต่ถ้ามันมีเข้ามาบ้างก็ดี
อะไรประมาณนั้นครับ
เราบอกเลยว่าเราไม่รับการพนันครับหมื่นกว่าวิวอ่ะถ้าคนไม่เห็นเว็บการพนันสัก 2-3 คนเข้าไปเล่นแล้วมันเสียเนี่ยแม่งก็
แต่ใจจริงคือ
คือความผิดเราแล้วอ่ะ
แหละแล้วพวกเราไม่เล่นการพนันอยู่แล้ว เราก็ไม่มีความรู้สึกว่าการพนันมันจะได้อะ
เอาสภาพเราก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ใช่สภาพเราก็แย่อยู่แล้วรับการพนันนี่โดนรวบเลย